เขาว่าพ่อโกงไหม
เห็นอยู่เขาว่าผมโกงเต็นท์มังกรโกง ที่เรารีวิวขายเสื้อไปสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นะเขาว่าของไม่ครบ เขาเลยตีกลับให้ผมเนี่ย ผมก็งงคุยเขาตั้งนานสามร้อยห้าสิบบาทผมก็ส่งมาให้เขาแล้วนะไม่ได้คิดค่าส่งเลยนะแต่เขาเขาได้ยินว่าสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งผมก็ส่งเสื้อให้เขา เขาบอกว่าทำไมไม่มีกางเกง ไหนบอกว่ารวมส่งตีกลับจนได้ โกงเขาไหมนี่
ไม่ได้โกงเลยนะก็ส่งแต่เสื้อไปก็ถูกแล้วรวมส่ง ก็รวมส่งก็ส่งของไงก็รวมส่ง
เขาแต่เขาบอกว่าทำไมไม่ได้กางเกงอ่ะ
รวมส่งก็คือเขาฟังแต่ชื่อรวมส่งมันมันไม่มีมันไม่ได้เขียนก็ว่าใส่กางเกงกับใส่เสื้อด้วยไง มันฟังแต่ชื่อตัวหนังสือเฉยๆน่ะนะครับ
อ๋อโอเค
มันฟังแต่ฟังแต่ตัวหนังสือว่ารวมส่งเฉยๆมันต้องเขียนกันว่าใส่ให้ทั้งใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงด้วยอันนี้
เอาคุณไม่มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย มึงเข้าใจมุกกูไหมเนี่ย
เออ เข้าใจครับ ว่ารวมส่ง ก็ว่ารวมส่งมีแต่เสื้อว่ารวมส่งก็คือหมายถึงว่าเขาคิดว่าจะส่งทั้งกางเกงทั้งเสื้อ
อืม
เออทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเออถ้าจะส่งกางเกงเสื้อต้องเขียนไว้ด้วยว่าส่งทั้งกางเกงทั้งเสื้อเขียนให้เขาเห็น
โอเค
ครับ ครับ ครับ
ฉลาดฉลาดเก่งมากเก่งมาก
ขำขำแบบไอ้เจ๋งดิ
<laughs>